แต่ว่าลูกสุกนะครับลูกสุกถือว่า หวานนะครับหวานอร่อยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมและก็มาชิม ผลอินทผลัม ต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดพันธุ์ อัมเฮ็ดดาฮานนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ก็อายุ2 ปี เศษๆครับ ได้ออกดอกแทงจันทร์ เป็นปีที่2นะครับท่านผู้ชม ปีนี้ก็ได้ออกดอกแทงจันทร์มา4 จันทร์ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกจันทร์นะครับของต้นนี้ ไม่ได้ห่อกระดาษแล้วก็ถุงกันแมลงนะครับท่านผู้ชม แต่ว่า ต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดต้นนี้นะครับ มีเปลือก ที่เหนียวแข็งทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มีขั้วที่เหนียวมากนะครับ ไม่ได้ร่วงง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมถึงแม้ว่า จะถูกฝน นะครับ แล้วก็แมลงมาไต่ตอมบ้างนะครับ ก็ <coughs> ถือว่าเป็นเปลือกที่แข็งนะครับ แมลงวันทองนี่ก็ เจาะเข้าไปวางไข่ได้ยากเหมือนกันนะครับสำหรับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ปลูกจากเพาะเมล็ด ที่มีขั้วเหนียวแล้วก็ ลูกนะครับลักษณะลูก จะเป็นเรียวยาวคล้ายๆกับ พันธุ์เดิมนะครับก็คือพันธุ์อเวทหารพอเลี้ยงเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับลักษณะลูกนะครับ จะเป็นเรียวยาวนะครับ สีจะไม่คล้ายนะครับนี่เป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นอเวทหารพอเลี้ยงเยื่อก็จะเป็นสีออก ชมพูครับ หรือว่าสีส้ม ลักษณะของลูกแล้วก็ผิวนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับอเวทหารนะครับมีลักษณะ เรียวยาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูก จะได้ อ้วนกว่านิดนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ลูกที่ใหญ่กว่าพันธุ์อเวทหาร ซึ่งเป็นพันธุ์แม่นะครับท่านผู้ชมครับ บางลูกนี่ยาวมากนะครับ ก็ยาวน่าจะประมาณสัก5เซนนะครับได้นะครับท่านผู้ชม5เซนครึ่งได้นะครับบางลูกผมได้วัดดูนะครับ ก็5เซนครึ่งถึง6เซนเลยนะครับลูกที่ใหญ่หน่อยนะครับท่านผู้ชม ลักษณะลูกนะครับผิวสวยนะครับ ลูกสวย แต่ว่าในปีที่ผ่านมานะครับรสชาติ ก็ติดฝาดนะครับท่านผู้ชม ติดฝาดนะครับถึงแม้ว่าลูกจะแก่จัดนะครับก็มีติดฝาดนะครับ แล้วก็จะมีรสหวาน ทีเดียวนะครับสำหรับลูกสุกนะครับท่านผู้ชม กลับมาในปีนี้นะครับก็จะมาทดลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติและของเนื้อในจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาชิมจันนี้ดูนะครับ ก็ไม่ได้แต่งลูกออกเลยนะครับท่านผู้ชมลูกก็จะเล็กกว่าในปีที่ผ่านมานะครับ เล็กกว่านิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อายุของจันทร์นะครับประมาณ4เดือน4เดือนกับ15วันนะครับพอ4เดือน ครึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ครับ ถือว่าลูก ค่อนข้างยาวนะครับใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ลูกนี้ก็ น่าจะได้5เซนครึ่งนะครับ มาดูเนื้อในนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับเนื้อค่อนข้างฉ่ำนะครับท่านผู้ชมเมล็ด ไม่ใหญ่นะครับ เมล็ดก็ สมดุลกับ ลูกนะครับท่านผู้ชมไม่ใหญ่จนเกินไปไม่เล็กจนเกินไปนะครับพอดีนะครับ เส้นใหญ่ก็ มีบ้างนะครับก็เท่ากับ ปลาฮีนะครับท่านผู้ชมหรือว่าเท่ากับ เม็ดอาหาร ต้นแม่นะครับ เส้นใหญ่ด้านในนะครับ แต่เนื้อ ก็คล้ายกับ เม็ดอาหารนะครับท่านผู้ชม ซึ่งเป็นเมล็ดของพันธุ์เม็ดอาหารนะครับมาปลูก ก็จะมาชิมรสชาติดูนะครับในปีนี้ว่าแตกต่างจากปีที่แล้วไหมนะครับ คำแรกนี่ฝาดมาเลยนะ ติดฝาด เยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม การติดฝาดเนี่ยผมให้ 40% เลยนะครับ 30-40% ได้นะครับความฝาด ความหวานเนี่ย มีนะครับ แต่ว่าความฝาดนี้ มาก่อนก็เลยให้ความหวานนี้ น้อยหน่อยนะครับน้อยกว่าความฝาดนะครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นเนื้อที่ แข็งนะครับท่านผู้ชม เนื้อแข็งหน่อยนะครับ แต่ความกรอบมีนะครับแต่ว่าเนื้อแข็ง ไปนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าลูกสุกนะครับลูกสุกถือว่า หวานนะครับหวานอร่อยนะครับ ความเต็มของเนื้อนะครับ ก็ให้ประมาณสัก 70% นะครับ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ ที่ได้จาก เพาะเมล็ดของอัมเฮ็ดดาฮานที่ เนื้อแน่นแข็งนะครับ เนื้อแน่นแข็งพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะครับรสชาติฝาด ก็เยอะที่สุดในสวนของผมนะครับ ในทุกสายพันธุ์ที่ปลูกในสวนของผมนะครับถือว่าฝาดเยอะที่สุดแล้วนะครับ เปลือก แข็งเหนียวทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ครับเมล็ดก็มีเส้นใยห่อหุ้มนะครับ ก็ผิวสวยนะครับท่านผู้ชมผิวสวย ครับไม่ แตกนะครับผิวไม่แตกไม่มีแตกรายงาเลยนะครับท่านผู้ชม ครับลูก ค่อนข้างใหญ่ยาวเลยนะครับท่านผู้ชมถือว่า ดีในเรื่อง ลักษณะลูกนะครับผิวสวยลูกใหญ่ยาวนะครับ แต่ว่า เรื่อง กายดีนะครับในเรื่องของ รสชาตินั้นถือว่าไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชม ถือว่ารสชาติไม่ค่อยดีนะครับมีติดฝาดเยอะนะครับ แล้วก็เนื้อแน่นแข็งนะครับ ก็ยังไม่โอเคนะครับ โดยสภาพรวมนะครับลักษณะ ของรสชาติ นะครับไม่โอเคเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับต้นนี้นะครับ ก็ คิดว่านะครับ จะนำออกครับ ก็จะนำสายพันธุ์อื่นมาปลูกไว้แทนนะครับ ก็เสียดายลักษณะลูกนะครับ ถือว่ากายดีเลยนะครับลักษณะลูกนะครับผิวสวยแล้วก็ลูกใหญ่นะครับ แต่ว่าเรื่องรสชาตินั้นถือว่า กายไม่ดีนะครับ ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ สำหรับต้นอินทผลัมต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นต้นที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับพันธุ์ เม็ดอาหารนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถือว่า ลักษณะลูกที่ใหญ่นะครับท่านผู้ชม นะครับ ใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ แต่รสชาตินี้ถือว่าไม่โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาทุกชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ